โอ้ยครับ
ทางเนาะ
ข้างทางครับท้องผุนก็แม่นหัวเห็ดเด้อครับพี่ครับพี่สฝนกำลังสิงัด มาเบิ่งกันไกลๆครับ
จุ่มนี่แห้งสุดยอด
งัด
ดีไหม
บางครั้งก็จนดามเสียมงอได้เจ้าเด้อ เสียงโหลดมาสาวฝนสาบลงไปงัดบ่ขึ้นครับดามเสียมจนงอเนาะรอบนั้นเนาะ
นอนลงเมก
โอ้ยผมว่าคือเอาคักเอาเน่แท้เนาะว่ะ ครับ
ตายแล้วเห็ดปวก
แม่นยังล่ะบัดนี้
บ่ได้ฮอดดอกผู้บัดนี้
บ่ได้ฮอดเห็ดผึ่งดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกหลายปีแล้วเฒ่า
นี่แต่เฒ่าพอแล้วว่ะ
แม่นครับ
ผู้นี่กับผู้เฒ่าเคยเว้าให้ฟังอยู่เด้อจ้ะ
พอยังสาวฝน
นี่ปัก
<laughs> ออกสื่อเลยเนาะเจ้าเนาะ
จะฝนมาพอเพิ่นถึงผู้เนาะ
แม่นครับพอกันก็คุณดึก
เพิ่นก็บอกให้ฟังส่วนนั้นส่วนนี้ออกลูก
ตอนมาใหม่ๆบ่ฮู้จักเด้อครับผมแต่ว่ามาตามหาเห็ดเนาะ
มาสาวหาเนาะ
แม่นมาพอพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ครับเพิ่นอยู่ทางภู
นี่ก็บ่ธรรมดาแต่ว่าถึงหมดกิน
แม่นครับคุณ
เอ้ย
เฮ้ย
มาหมดกินก็สิเอา
ลุยไปเลยครับ
นี่ก็ทีตอนจุ่มๆนี่ตามกันไงกลุ่มนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีวันที่18ครับผมสิงหาคม2568เด้อครับผมมื้อนี้พาขึ้นภูเนาะสฝนเนาะ
ผู้ทางใดมื้อนี้
เมื่อภูทางหน้าจะรวยครับแต่ว่าเขาเอิ้นว่าภูปากพริกเด้อครับผม
แต่ว่าบ่ทันขอดผู้อยู่
แม่นแต่ว่าพี่น้องฮู้จักบ่ภูปากพริก
พี่น้องเห็นยังบ่
นี่ครับ
บ่ทันหอดผู้อยู่จ้ะ
มา
เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆจ้า
โอ้ยครับ
ทางเนาะ
ข้างทางครับท้องผุนก็แม่นหัวเห็ดเด้อครับพี่ครับพี่สฝนกำลังสิงัด มาเบิ่งกันไกลๆครับ นี่ครับ
ตัวนี้จะบ่เอายาวเลยเนาะ
เห็ดปวกโพนเด้อครับผม
ปวกขาวปวกโพนปวกใหญ่จ้ะ
ผู้ปลาพริกขึ้นทางหน้าจุรวยก็ได้ครับขึ้นทางหน้าจุรวยแต่ว่าต้องลงหลังภูพระลานสูงเนาะ จังสิมาหอดพี่เด้อครับผม
ตัวกับไกลเด้
ไกลเติบครับ แต่ว่าเข้ามาทางบ้านได้ครับผม
หอยสั้นไต่จ้ะ
สั้นไตครับผม เป็นอีกผู้หนึ่งเนาะว่าสิมาซ่อมเฮ็ดผึ่งครับเพราะว่าเพิ่นมักออกรุ่นหมู่เนาะ
มาตามเอาโอ้
นี่ครับมาตามเอาเฮ็ดปวก
แสบแฮงบ่ แกงนี่หวานหวานแฮงเนาะสังเนาะ
นี่ครับ เอ้ามันยังชอบฝนใหม่
ตัวนี้ที่
โอ้ย ดอกเห็ด
แท้แท้โอ้
เนาะ
เนาะ
โอ้ยก็ขึ้นชื่อ เห็ดปวกนำเนาะ เห็ดปวกเห็ดผึ่งครับผมเห็ดละโงกแข้งคักเนาะสฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
แดงล้างแตกจังซี่ครับ ถ้าเริ่มฤดูกาลเพิ่นเนาะสฝนเนาะ
แม่นโอ้คือกรอบแท้
เป็นตาแซ่บติล่ะเจ้า ขาเบิ่งเอาให้น้องเบิ่งชัดๆนี่ขาเป็นจังได ครับ นะ ค่อยๆเฮ็ดเอาเด้อกรอบ ค่อยๆงัด
อืด
เต็มกล่องเลย
โอ้ย
ดอกนี่
เพิ่นไปก่อนเพิ่นบ่เห็นไปแต่เด็กบ่
ไปภูคำบากแล้วก็มาภู สายภูเด้อครับผม
มาส่งเฮ็ดออกเบิดสุผู้
แม่นครับ แต่ว่าเฮ็ดอันนี้อยู่เทิงภูคำบากเราบ่ทันเห็นอยู่เนาะ แม่นบ่ซะฝน
บ่ได้เบิ่งบ่ได้ตั้งใจเบิ่งปานใดนะจ๊ะ
บ่ได้เบิ่ง แม่น
มาเบิ่งแต่เฮ็ดเผิงเห็นไหวเนาะ
ครับถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผมว่าสิไปไม้ใดแน่เนาะ
แม่
เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดเป็นจังได๋ซะฝน
ผู้ทำบาปคำบากก็น่าจะบ่ทันเบิดเฮ็ดอยู่จ้ะ
ช่วงนี้เฮ็ดก็ออกหลายหม้องหลายไม้เนาะ
สุดยอดแท้ล่ะ
ครับแต่ละดอกเพิ่นเนาะ กำลังแข้งบ่นั่น หัวนั่นขาวๆน่ะ
อีหลีบ่ โอ้ยมีอีหลี
ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับทุกๆคอมเมนต์ครับที่คอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ
สร้างคือ
อิหยัง
ดินเหนียว <laughs> ทั้งว่าน้องเมฆปานใดเลย
แต่ว่าขาเจ้าเบิ่งติล่ะ
เอ้ย คักอีแน่แท้ เอ้ยใส่เวลานี่ด้วยจ้ะ โอ้แต่นี่เพิ่นก็ให้หมานเลย แค่นี้หอดล้างผู
เอ้ย ดอกแข็งเย็นเถินเลย สุดยอดครับผมสำหรับเห็ดปวกโพน
โอ้ยเพิ่นกรอบ
กรอบแห้งคือค่อยเฒ่า เสียดาย แกงนี่บ่ต้องห่วงเลยเป็นจังได๋ครับผม
หวานจ่อยๆ
เอ้ยดอกงามแฮงเนาะ
จ้ะ จุ่มนี่แห้งสุดยอด
อืม
นะ
งัด
กรอบดีหลาย
บางครั้งก็จนดามเสียมงอเด้อเจ้าเด้อ เสียงโลดมาสาวฝนสาบลงไปงัดบ่ขึ้นครับดามเสียมจนงอเนาะรอบนั้นเนาะ
นอนน้องเมฆก็
โอ้ยผมว่าคือเอาคักเอาแน่แท้เนาะว่ะ
เฮ้ย
ครับ
ตายแล้วเห็ดปวก ปวกออกคักแห่งปีนี้ เพราะว่าจะพูดได้
เห็ดปวกจีสิเป็นจังไดเจ้า
คักบ่จ้ะ
งามเลยเนาะใส่แล้วเอากระตามมาเบิ่ง
จะว่าเบิ่งเห็ดมันข่อยนี่
เกือบครึ่งกระตาบ่
เกือบครึ่งกระตาใหญ่
แม่นหยังล่ะบัดนี้
บ่ได้ฮอดดอกผู้บัดนี้
บ่ได้ฮอดเห็ดผึ้งดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกหลายปีแล้วเฒ่า
ได้ยินแต่เฒ่าพ่อแล้วว่า
แม่นครับ
ผู้นี่กับผู้เฒ่าเคยเว้าให้ฟังอยู่เด้อจ้ะ
พอยังซะฝน
พ่อใหญ่ปัก
<laughs> ออกสื่อเลยเนาะเจ้าเนาะ
จะฝนมาพอคนทั้งผู้เนาะ
แม่นครับพอกันก็ได้
มันก็บอกให้ฟังส่วนนั้นส่วนนี้ออกด้วยลูก
แม่นครับ ตอนมาใหม่ๆบ่ฮู้จักเด้อครับผมแต่ว่ามาตามหาเห็ดเนาะ
มาสาวหาเนาะ
แม่นมาพอพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ครับเพิ่นอยู่เทิงภู
ฝนตกพอกันพอดี
นั่งคุยกันเนาะเพิ่นเลยบอกฟังเนาะเพิ่นเนาะ นี่ครับ
มันอยู่บ้านยังไง มันโคกหน่อยโคกใหญ่อยู่บ่ เอ้ยจะเป็นกอบ
หลายปีแล้วเด้อครับบ่ได้มีแนวนี้เนาะ
4 ปี
ครับ วันนี้ขอนำเสนอดอกใหญ่ๆขายาวๆบานๆแข็งๆให้ได้เบิ่งเด้อครับผม สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบการเก็บเห็ดเนาะ
เห็ดปวก
นี่ครับ
ตายแล้ว อะไรจะขนาดนี้
สุดยอดเลยครับผม ซอยไลค์ซอยแชร์หน่อยเด้
ตะกี้ผู้เฒ่าบอกว่าพอได้เห็ดละโงกลูกเอ้ยเต็มตาแล้ววะ
อครับผม
ขี่รถลงมา มาตามเอาเห็ดปวกเฮ้ละโงกถิ่มแล้ววางสิจัน
<laughs>
ก็สิแมงสิแล้วเนาะสางเนาะ
แม่นเทกองไหวแล้ว
จังกลับขึ้นมาเอาละโงก บ่มีแนวใส่หลาย
แม่นครับ หรือว่าปีนี้สิ
เป็นคือเราบอกว่า
เริ่ม แต่ละปีย้อนหลังบ่ทุกคน
เนาะ
วนคืน ความสมบูรณ์คือเก่าบ่ของป่าเนาะ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าพูดนี่ก็หน่อยสิมีคนมา
แม่นครับ
ยากแห้งจ้ะ
ผม ก็บ่ค่อยแนะนำพี่น้องเด้อนอกจากคนพื้นที่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับเป็นผู้สูงผู้ไกลอีกผู้หนึ่งครับผม เจ้าอย่าเขาไข่ไก่กองไรได้เขา เต็มจอ
สำหรับแห้ง
ข่อยมากแห้ง ถือใจแห้งบ่
ถึกใจ สักคนจะไปอีกคนหนึ่งเลยหลายแห่ง มีเบิดสุโพน
เดี๋ยว
ขาไปแกงให้สร้างกินกันนะ
ขอดูก่อนนะจ๊ะ
จะเบิ่งหยังเบิ่งขาบ่
มันเป็นสาวห้างเครื่อง
ขาเขาอะไร
สูงยาว
สูงยาวเขาดี
ติดตามไว้เด้อครับผม
ฟังแต่เสียงกรอบปุ๊ปะปุ๊ปะปุ๊ปะเลย เอ้ยขนาดเอาปูเด่นบ่เอาหรอกเนาะ
แมน
นี่ก็บ่ธรรมดาแต่ว่าถึงหมดกิน
แมนครับคุณ
เอ้ย นะหมดกินก็สิเอา
อ่ะ ลุยไปเลย
แบ่งกันกิน
แมน โอ้ยขา
ปวกมันก็ต้องเอาถึง สุดยอดนี่
ผู้ใดสนใจก็สอบถามสฝนได้เด้อครับผม
เนี่ยจ้ะ แต่ว่ารอบบ้านน้องมีกันเบิดเลยจ้ะ
แม่นครับ ปีละครั้งครับผม แต่ว่าแกงนี่บ่
จางกุ้งว่าคือหวานแห้งแท้
ว่าแต่ดอกจูมดอกงะครับรสชาตินี่ ยังคงที่คงความแซ่บความหวานคือเก่าเลยครับผม แกงประมาณอยู่10กว่าดอกครับเกือบ20หวานแฮง
กินบ่เบิดเนาะ
กินบ่เบิดครับอยู่2คน
โอ้ย หมดเจ้าก็มาแข่งเนาะหวานกิน เบิ่งที่ไหนเพิ่นกรอบจ้ะ เอ้ย จังคู่ก็สิบ่แม่นเต็มอยู่บ่สร้างเลย
เอาไว้ตารางก่อนเนาะสาว
บ่แล้วจักสิได้ขึ้นหรือบ่
ความหอมนี่เป็นจังได๋
กลุ่มทีบเลย เอ้ยเพิ่นกรอบแฮง เอาอยู่บ่หมด
บ่เอาไว้เป็นเสื้อก็ได้
เนาะ
แม่นเรียกเอาเลย
คัดเอาอยู่จ้ะหลายโพนอยู่ คุณแล้วหลายโพนอยู่
ขออนุญาตคุยหน่อยเด้อครับมื้อนี้ <laughs> จะเขียนจะว่าให้ลูกให้หลานเด้อพี่น้อง
คนมาก่อนก็ขึ้นเลยเฮ็ด
แม่นครับ โมเมนเขาว่าเพิ่นสิไปเอา
ถึงๆจัง
ถึงๆจังบ่จักจะเบิ่งขาเนี่ย เปิดออกเบิ่งนี่
ขวางกระตากันเลย
เออนี่
โอ้ค่อยค่อยค่อย
ตา ขาเห็ดเอ้าลุย
นี่หัวทำเพิ่นได้นี่
บ่ทันได้หอทำแน่นอนเนี่ย
จ้ะ
ทำมันเลิกครับผมขาเลยยากแฮงเนาะ
ว่ามันเป็นเห็ดอัน ดินเหนียวดินแดง
แม่น ขออนุญาตถ่ายต่ำๆเด้อครับอยากให้เห็นขาเห็ด ยาวอีหลีนี่ เป็นสูงๆไป ดอกได้ผูเอาไว้เด้อเอาแต่ขาเพิ่นดอกนะ
โอ้ยเพิ่นบ่ผูได้เพิ่นถือกินซื่อๆก็ยังว่า มีแต่ดอกแข็งๆเลยซะ
บ่
ข่อย
ข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยเป็นหยัง
ว่าคือสิแสบแห้งแม่เพิ่นกรอบ
ยาวไปเลยครับผม เปลี่ยนมุมบ่
เปลี่ยนมุมจ้ะ ขออนุญาตขึ้นโพนเด้อ
ลุยต่อ
ความสวยงามเพิ่นว่าหยังคือหมดกินเพิ่นเด้อจ้ะ เอ้ย สิมานี่ ตายแล้ว
มันหยังคือเก็บคักเก็บแน่แต่นั้น
เก็บเดียวได้ข่อย
มีโอกาสแล้วบ่
มีโอกาสเลย หลายปีแล้วนะจ๊ะ
ม่วนอีกมื้อนึงแล้วเจ้านี่
โอ้ย เต็มอาทิตย์แล้วจ้ะนี่แต่ความอลังการ
เพิ่นสมบูรณ์แฮงจนขาเพิ่นแตกอันนี้เลยเด้อทุกคน เป็นหยัง
ดอกใหญ่ ให้กินนำแหน่หมดเอ้ย ได้กินผู้เดียว
โอ้ย ผมบ่กล้าถ่ายไกลเลย บ่ได้ซูม บ่ได้แต่ง บ่ได้หยังเลยครับ แต่ว่าดอกเพิ่นใหญ่แฮงเนาะ สาวฝนเนาะ
เอ้ย ขอก่อนจ้ะ
โอ้ย มือเจ้าคือเป็นแนวนั้น
พี่น้องว่าอย่าถือไว้หลายสาวฝน มันว่า อยู่กะต่าก็อยู่ไกลเด้อจ้ะ
วางดินบ่ได้เด้อครับเด้อ
ถ้าวางแล้วรู้สึกว่าเพิ่นไม่ออก
จากคำแนะนำผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ
เรื่องจริงเด้อจ้ะ
แต่ว่าผมลองเบิ่งแล้วโพนหนึ่งบ่เกิดเลยครับ
เรื่องจริงอีหลี อย่าล้อเล่นเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องคำผู้เฒ่าเพิ่นบอก
เพราะว่าเฮาอยู่นำป่านำภูเนาะ
เฒ่าผู้แก่บอกนี่เชื่อโลดจ้ะ นะ ว่าเดี๋ยวนะจ้ะ
มีหยัง โอ้ย
เดี๋ยวผมขอกะต่าก่อนจ้ะ
โอ้ย จังซี่ก็มีให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เด้อครับ
ตั้งใจก่อนสั่งเลย โอ้ย
เป็นหยังครับ
หมดก็จะแม่นอยากกิน หมดว่าเจ้าแล้วมาแย่งข่อย
ดอกนี้บ่ได้ถ่ายไกลบ่ได้เลย โอ้ย
เอ้ย จังซี่ละเห็ดเทิงภูสมบูรณ์
เนาะ อู้
ไปใส่เบิด โอ้ย สร้างเลย คือขออภัยหลายๆ จ้ะ
คือเป็นแนวนั้น
เฮ้ย มาใส่เห็นความงาม โอ้ พุ่งออกเบิด ปิดไว้
โอ้ย เอากะต่ามาเบิ่งละหมู่นี่ สองโพนนี่เป็นจังใด
เต็มตัวพุ่น
โอ้ย แซ่บเพิ่นคือสิหวานแท้เนาะ
โอ้ยเนาะ
คือเอาได้อยู่บ่ล่ะเฒ่า อู้ คือดังแกะ
ๆ กบ โอ้ย บ่เอาดอก
ถือเอา ถือเอาก็ได้เด้อ
มดก็กินคักกินแน่
ข้างๆ นี่เป็นที่ๆ อยู่บัดนี้ครับ
โอ้ย กะเห็นตอนจุ่มๆ นี่ตามกันไงกลุ่มนี่ ปีนี้เก็บส่ำนี้ ปีหน้าหลายๆ เด้อ
ความสมบูรณ์เริ่มมาแล้วครับ หลังจากที่บ่ได้เห็นหลายปีเนาะ
3 ปี 4 ปี
เห็ดอุบลคักแล้วครับ ปีนี้คิดว่าเนาะ สาวฝนเนาะ
ตัวนี้ข้างทางแฮะ ข้างในปะ
เอาได้จักดอกละเฒ่า คือเลี้ยงไว้จังซั่น
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
อิหยังอะ หอย ลุยลุย ดอกแข็งอยู่เด้อครับผม เพิ่นบ่ได้เฒ่าครับ
หอยกิน
หอยกินครับ ได้งัดอยู่เนาะสาวฝนเนาะ
เฮ้ย
สุดยอดบ่
สุดยอด
โอ้ย ยังละสาวฝน
ขึ้นบ่ได้
โอ้ย สวยงามเลยเนาะ
ขา เสื้อจังได๋ดอกกรอบแฮะ
ที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นขาเห็ดเด้อครับผม
เก็บเอา เก็บเอานี่
ขาเห็ดปวก เบิ่งตากล้องสิยับให้ เอานางเอา โอ้ย สั่นเลยเด้อครับ งัดฮากไม้เอา
คันเฮาเก็บจนว่าก็ยังบ่เบิดเนาะ
ออกบ่สุดเด้อเฒ่า
ใช่ละ นี่
เป็นไดบัดนี้ เริ่มสิมืดแล้ว
บ่ มีสองดอก
เนาะ
ขึ้นบ่หลายเนาะ
แม่น
จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องสรุปยอดเห็ดจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นฮอดภูป่าพริกเนาะสั่งเนาะ
แม่นครับ เพราะว่า
เก็บอยู่แถวป่าไม้พุงจ้ะ แล้วก็เฮาก็บ่ได้ขึ้นต่อ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยได้ แต่ว่าเฮาหมานเห็ดปวกเด้อจ้ะพี่น้องพี่ งอมาทางภูพระลานสูง มาสรุปอยู่นี่ล่ะจ้ะ ทางขึ้นภูพระลานสูง เอ้ย ส่งมานี่จ้ะ เต็มกะต่าใหญ่จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดด้วยเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิมีความอลังการเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้า